2.8 TRD Quattro นะคะคันนี้ปี 19 แท้เกรด A ได้เกรด A เลขไมล์แสนกลางๆค่ะที่160,000ค่ะคันนี้นับขายที่ราคานี้เลย
ท่านฟังราคานี้อีกทีครับ นับหนึ่งที่หน้าลาน
นับเลยนะคะ 795 ค่ะหน้าลานนับหนึ่งออนไลน์มาค่ะ 797 นะคะราคาตอนนี้ค่ะ 797 ออนไลน์เปลี่ยนค่ะ 799 นะคะที่หน้าลานค่ะ 799 หน้าลาน 801 ค่ะที่ออนไลน์ 801 เปลี่ยนค่ะ 803 อยู่ที่หน้าลานนะคะ 803 นับหนึ่ง 805 ออนไลน์มาค่ะนับหนึ่ง 807 นะคะที่หน้าลานค่ะนับหนึ่ง 807 ไปที่ 812 แล้วค่ะราคาตอนนี้นะคะ 814 ค่ะ 814 นะคะราคาเปลี่ยนที่ 816 หน้าลานค่ะ 816 หน้าลานนับหนึ่ง 818 ออนไลน์มาค่ะเปลี่ยนค่ะ 820 ที่หน้าลานนะคะนับหนึ่ง 820 นับสอง และ 822 ออนไลน์เปลี่ยนค่ะ 824 ที่หน้าลานนะคะนับหนึ่ง 824 เปลี่ยนค่ะ 826 ราคาเปลี่ยนนะคะนับหนึ่ง 826 เปลี่ยนค่ะ 828 ค่ะนับหนึ่ง 830 นะคะราคาเปลี่ยนแล้วค่ะนับหนึ่ง 830 นับสอง และ 830 นับเปลี่ยนค่ะ 832 นะคะนับหนึ่ง 832 834 ที่ออนไลน์ค่ะนับหนึ่ง 834 เปลี่ยนค่ะ 826 อยู่ที่หน้าลานนะคะนับหนึ่ง 836 นับสอง และ 836 เปลี่ยนค่ะ 838 นะคะนับหนึ่ง 838 เปลี่ยนค่ะ 840 นะคะ และ เปลี่ยนค่ะที่ออนไลน์นะคะ 842 นับหนึ่ง 844 ค่ะอยู่ที่หน้าลานนะคะนับหนึ่ง 844 นับสอง และ 844 นับเปลี่ยนค่ะ 846 848 อยู่ที่หน้าลานนะคะนับหนึ่ง 848 เปลี่ยนค่ะ 851 ออนไลน์ก่อนนะคะ 852 ที่หน้าลานนับหนึ่ง 852 นับสอง 854 ออนไลน์ค่ะนับหนึ่ง 854 เปลี่ยนค่ะ 856 นะคะที่หน้าลานค่ะนับหนึ่ง 856 นับสอง และ 856 นับ เปลี่ยนค่ะ 858 นะคะนับหนึ่ง 858 นับสอง และเปลี่ยนค่ะ 860 นะคะนับหนึ่ง 860 นับสอง 860 นับเปลี่ยนค่ะ 862 นับหนึ่ง 862 นับสอง และ 862 เปลี่ยนค่ะ 864 นับหนึ่ง 864 นับสอง และ 864 นับ เปลี่ยนค่ะ 866 นะคะนับหนึ่ง 866 นับสองเปลี่ยนค่ะ 868 นับหนึ่ง 868 นับสองและ 868 นับเปลี่ยนค่ะ 870 นับหนึ่ง 870 นับสองและ 870 เปลี่ยนค่ะ นับ1 872นับ2และ872นับ เปลี่ยนค่ะ874นับ1 874นับ2และ874เปลี่ยน876นับ1 876นับ2และ876นับ เปลี่ยนนะคะ878นับ1 878นับ2 880ค่ะนับ1 880นับ2และ880นับ เปลี่ยนค่ะ882นับ1 882นับ2 882 884ค่ะนับ1 884นับ2และ884นับเปลี่ยนค่ะ886นับ1 886นับ2และ886เปลี่ยน888นะคะนับ1 888นับ2และ888เปลี่ยนค่ะ890นะคะนับ1 890นับ2เปลี่ยนค่ะ892นับ1 892นับ2และ892นับ3ค่ะจบที่ราคา 892,000 บาทนะคะคุณลูกค้าหมายเลขตอง1ได้ไปขอบพระคุณมาก